สวัสดีครับผม Bankgarmo เกม caster ผมนะวันนี้ก็จะมาต่อกับซีรีส์จับซีรีส์ที่ชอบมาทำทัวร์นาเมนต์นะผมนะถ้าเกิดใครยังไม่ get กับซีรีส์นี้ ก็คือเราจะเลือกมาเรื่องหนึ่งจะเป็นอนิเมะหรือจะเป็นหนังเป็นอะไรก็ได้ผมนะแล้วเราก็จะจับตัวละครในเรื่องนั้นมาดวลกันเพื่อหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวผู้ชนะนั้นก็จะคือตัวละครที่ผมชอบที่สุดในแต่ละซีรีส์คือทุกรอบมันจะมีให้เลือก2ตัวผมก็จะเลือกตัวที่ผมชอบมากกว่าและมันก็จะผ่านเข้ารอบไปเรื่อยๆจนกระทั่งเหลือตัวสุดท้ายผมนะวันนี้จะมากับซีรีส์เฟรดดี้เพื่อมาดูว่าใครคือหุ่นที่ผมชอบมากที่สุดผมค่อนข้างมั่นใจผมมีคำตอบในใจแล้ว <laughs> แต่ว่าอันดับอื่นๆจะเป็นใครก็มาดูกันโอเคงั้นเราก็มาเริ่มเลยผมนะมีทั้งหมด32รอบ64ตัวแบ่งเป็นอย่างละ2ทุกรอบมาดูกันนะผมนะอย่างแรกเลย Funtime Freddy กับ Mangle โห เข้าใจเรื่องนะ สีมันคล้ายกัน แต่ว่าถ้าให้เลือก2ตัวนี้ ในแง่ความ original ผมจะต้องให้ Mangle มากกว่าเพราะ1เลยอยู่มานานกว่า2เลยดีไซน์มันค่อนข้างมีเสน่ห์ตรงที่มันมีสายเรื่องระยางเละๆ Funtime Freddy มันแลดู ดีไปหน่อย <laughs> เอา Mangle เพราะความขลังครับผมนี่ต่อไป Bonnet กับ Phantom Chica เอาตรงๆก็ไม่ใส่ใจทั้งสองตัว <laughs> ผมชอบตัวไหนมากกว่าระหว่างสองตัวนี้ Bonnet หรือ Chica Phantom Chica นี่แทบไม่ได้เห็นหน้าเลยผมนะแล้วก็โผล่มาแค่หลอก ในแง่ของดีไซน์ผมเอา Bonnet ก็ได้ไหมอย่างนั้นมันก็ยังน่ารักอยู่ <laughs> ต่อไป Ignite Foxy เอาเองก็มาเขาด้วยเหรอมีแฟนเกมด้วยเนี่ยนี่ผมไม่รู้ <laughs> มีเขาด้วยเหรอ Ignite Foxy กับ Shadow Bonnie ก็ต้องในแง่ความ original และความขลังก็ต้อง Shadow Bonnie เนาะ โทษทีซีรีส์ Ignite <laughs> Ballora กับคนม่วงโอ้ชี โอ้นึกว่าจะมีแต่หุ่น <laughs> มีคนด้วยเหรอ animatronic รู้อะไรไหมผมจะคงคอนเซปต์ว่าเอาแค่หุ่นดีกว่าตัดคนไป บอลโลล่าก็ดีไซน์สวยดีแล้วก็คุณเธอก็ใช้ได้ เป็นหนึ่งในหุ่นไม่กี่ตัวที่ดีไซน์รูปร่างคล้ายคน เอาบอลโลล่าไหมตัดคนม่วงเพราะว่าผิดกฎผมจะเอาแค่หุ่น <laughs> ทอยบอนนี่กับบอนบอน <laughs> ตัวเดียวกันเลยก็ได้นะแต่ว่าทอยบอนนี่ดีกว่าผมนะในแง่ของทั้งดีไซน์แล้วก็การหลอกหลอนบอนบอนโผล่มาน้อย Phantom Mangle กับ Ignite Chica โอ้โห Mangle เอาไปแล้วอ่ะ Phantom Mangle ผมไม่เห็นความต่างเอา Ignite Chica มาก็ได้ แต่ไม่นึกว่าจะมี Ignite ด้วย <laughs> Nightmare Foxy อู้กับ Chica original โอ้ย Chica original ต้องมาผมนะ เพราะว่ามัน original เป็นตัวที่ original สุด Nightmare Bonnie กับ Phantom Puppet พูดตามตรงซีรีส์ Phantom ผมไม่ได้แคร์เท่าไหร่เลย มันแคร์ยากเพราะว่าดีไซน์มันค่อนข้างทะมึนทึนทึก ขณะที่ Nightmare Bonnie แม่งอย่างเท่ปอ Nightmare Bonnie Nightmare Freddy Withered Chica โอ้ boy ตอนเห็นภาพนี้ตอนที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับภาพนี้นี่คือสยองมากดีไซน์แม่งอย่างเท่ แต่ว่า Withered Chica ก็ พูดตามตรงว่าจะชอบ Withered Chica มากกว่า Chica ธรรมดานะ ด้วยดีไซน์ปากแม่ง มีหลายอันอยู่ข้างในลายดูเท่ Nightmare Freddy ก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นผมเอา Withered Chica แล้วกัน ค่อนข้างชอบดีไซน์มัน Nightmare Chica กับ Phantom Freddy ผมเอา Nightmare Chica ผมไม่ชอบซีรีส์ Phantom เท่าไหร่ มันธรรมดาไปหน่อย Endo 02กับ Night Marionette Endo นะมันเอามาโดดเด่นไม่ได้แล้วก็ต้อง Night Marionette ผมนะโหยดูแน่ Night Marionette นี่มีในซีรีส์หลักปะหรือมีแค่แฟนเกมผมจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ Foxy กับ Ennard โอ้โหแม่ง Ennard มัน original boss ที่ค่อนข้างจะดีไซน์หรูแล้วก็เนื้อเรื่องค่อนข้างจะโอเคเลยอะ ผมค่อนข้างโดยชอบ Ennard โดยรวมส่วน Foxy ก็ original เนาะมาตั้งแต่ภาคแรก แต่เพราะว่าผมเอาบอสดีกว่าเอา Ennard มา Foxy นี่อาจจะยังมีอย่างอื่นอยู่ <laughs> Nightmare Cupcake Rockstar Chica Nightmare Cupcake เนี่ยนะ แต่ Rockstar Chica นี่ผมก็แทบจะ <laughs> ไม่เห็นความเด่นNightmare Cupcake <laughs> The fuck คู่ต่อสู้เองดี ต่อไป Phantom Balloon Boy กับ Rockstar Bonnie แต่ไอ้นี่แม่งสยองนะในแง่ของการเป็น Phantom ไอ้ที่ตัวไอ้ Balloon Boy ที่เป็นหนึ่งในตัวที่สยองมากๆเลยเอา Phantom Balloon Boy แล้วกัน ดูตามาดิ โอ้เบอร์บี้กับเยนโดเยนโดนี่แฟนเกมบ้างไม่แน่ใจ ก็ต้องเบบี้ดิโห หนึ่งในตัวเต็งของผมนะเบบี้ผมว่าน่าจะไปได้ไกล Funtime Foxy original Bonnie original Bonnie เดี๋ยว <laughs> Golden Freddy Rockstar Foxy Golden Freddy ผมเนี่ย พวก Rockstar นี้ไม่ได้โดดเด่นเลยเพราะว่าโผล่มาน้อยบทบาทไม่ค่อยมี คัพเค้กกับ JJ JJ ละกันเพราะว่าคัพเค้กมันธรรมดาแล้วก็มี Nightmare Cupcake ที่เท่กว่าแล้ว Balloon Boy Fredbear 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 นี่ก็เป็นตัวค่อนข้าง iconic นะ ถึงแม้หุ่นตัวนี้จะไม่ค่อยโผล่มาเท่าไหร่ แต่ Balloon Boy มันก็แน่นเนี่ย เอา Fredbear มาแล้วกันในแง่ของเนื้อเรื่อง โอ้โห Toy Freddy กับ Springtrap เทียบกันไม่ได้เลยผมนะ Springtrap let's go หนึ่งในตัวเต็ง สปริงบอนนี่กับบิดี้แบบใครอ่ะ เอาสปริงบอนนี่แล้วกันในแง่ในเรื่อง <laughs> Phantom Foxy กับ Original Puppet Original Puppet ครับผมเนี่ย Withered Freddy กับ Original Fred โอ้ shit อันนี้ พูดตามตรงผมชอบดีไซน์ Withered Freddy มากกว่าตัวเฟรดดี้ธรรมดานะ เฟรดดี้ธรรมดาไม่ค่อยมีอะไรแต่พอเป็น Withered Freddy เราดูฉากนี้แล้วแม่งสยองมากเลยนะ การที่มันมีเส้นระโยงระยางอะไรก็เพิ่มความสยองเข้าไปอีกและตัวแม่งยังใหญ่หน้าแม่งยังใหญ่หัวมันใหญ่ขึ้น Withered Freddy เฟรดดี้ธรรมดาพูดตามตรงดีไซน์ค่อนข้างจะจืดไปหน่อย เทียบกับ Withered Freddy แล้วนี่ผมชอบ Withered Freddy มากกว่าว่ะ เอาไหม Nightmare Balloon Boy กับ Nightmare Fredbear โหต้อง Nightmare Fredbear ดิโคตรเท่เลยแค่ <laughs> ต่อไป Withered Foxy กับ Jack-O-Bonnie มันก็คือ Nightmare Bonnie แบบสีเหลืองใช่ไหมล่ะ ถ้าในแง่นั้นเอา Withered Foxy มาก็แล้วกัน Rockstar Freddy กับ Jack-O Chica Jack-O Chica เท่กว่า อย่างเท่ Shadow Freddy กับ Endo 01ตัวอะไรสู้กับ Endo น่าชนะเนี่ยเพราะ Endo มันไม่มีอะไรเลยอะ <laughs> Plushtrap กับ Withered Golden Freddy โอ้หัวมันและก็ตัวมันใช่ไหม จัดไหม <laughs> ยากกว่าที่คิดเนี่ย อ้าว Ignite มาอีกแล้วเหรอ Withered Bonnie เดโคตร iconic ครับผมนะหนึ่งในหุ่นที่หลอนติดตามไปถึงทุกวันนี้ ดีไซน์ที่เอาหน้าออกเหลือแค่ตาข้างในนี่คิดได้ยังไงทุกวันนี้ผมยังรู้สึกว่าแม่งโคตรสุดยอด Ignite Bonnie กับ Nightmare Nightmare มา ในแง่ original และความโหด Nightmare Mangle มันไม่มีในอันหลักใช่ไหมมีแค่แฟนเกม Fredle เฉยๆนะแต่ว่า Nightmare Mangle ครั้งเท่เอา Nightmare Mangle มา Toy Chica กับ Scott Cawthon เองมาจากไหนดีฮะ Toy Chica ละกันเพราะว่าหนึ่งเลยคือจะเอาแค่หุ่นสองเลย Toy Chica แม่งเป็นหนึ่งในหุ่น iconic ในแง่ของความเซ็กซี่โคตรๆแต่จะว่าไปเพิ่งสังเกตว่ามันไม่มีในซีรีส์ Security Breach เนาะ อาจจะค่อยมาทีหลังแล้วกัน มันไม่มีภาคใหม่เลยไม่เป็นไรหรอก <laughs> มาต่อไปก็ Nightmare Fredbear เจอ Nightmare Chica อู้ชี ในแง่ของความเป็นบอสหรือว่าความเด่นอะไรก็ต้องเป็นเฟดแบร์ผมเนี่ย ชิกานี่เหมือนมีแจ็คโอด้วยทางนั้นเราจะตัด Nightmare ชิกาไปก่อน เอา Nightmare Fredbear มานี่เราเข้าสู่รอบ2แล้วเนี่ย ชิกา original กับ Toy Bonnie ชิกา original ผมเนี่ย Spring Bonnie กับ Shadow Freddy Shadow Freddy มีความหลอนในเกมมากกว่าผมว่า <laughs> Baby กับ Puppet สองตัว original ในแง่ของดีไซน์ผมชอบ Baby มากกว่าในแง่ของเนื้อเรื่อง Puppet อาจจะมาเหนือกว่าเพราะว่า Puppet นี่มีเนื้อเรื่อง ที่โยงไปได้หลายภาค แล้วก็น่าสนใจ ดีไซน์ Baby กินขาดเพราะว่า Puppet นี่ดีไซน์ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ แต่ Puppet นี่เนื้อเรื่องกินขาดก็เลย ผมจะเอา Baby มากกว่า Puppet ไหม ในแง่ความชอบส่วนตัวผมชอบ Baby มากกว่า ชอบใน Baby มากกว่า Mangle กับ Phantom Balloon Boy Mangle แล้วกัน original Mangle โอ้เงาบอสสองตัวมาเจอกันเลยเหรอวะโหนึกว่าจะไปอยู่รอบลึกๆแล้วค่อยมาเจอกันเวรกรรม Springtrap และ Ennard ครับผมนะจริงอยู่ว่า Ennard เป็นบอสที่น่าสนใจ มีห้องลับของตัวเองในภาค Sister Location แต่ในแง่ของ ความ original ความโหด ความมันในการดวลนี่ Springtrap กินขาดครับผมเนี่ย Springtrap ชนะ Ennard Golden Freddy กับ Night Marionette ล่ะ ถ้าดูจากดีไซน์นี่คือ Golden Freddy ภาคแรกใช่ไหมในแง่ของหลายๆอย่างผมชอบ Night Marionette มากกว่านะ มันแลดูหลอนกว่า <laughs> Withered Golden Freddy กับ Fazbear อันนี้ให้ Withered Golden Freddy ดูตาดูปากแม่ง คือภาค2เนี่ยอัปเกรดตัวภาคแรกได้ ค่อนข้างที่จะหลอนมาก <laughs> JJ กับ Nightmare Nightmare มาเอ้ยเรายังมีบอส Nightmare อยู่ <laughs> บอนนี่กับบอลล่าต้อง original บอนนี่ผมนะ iconic มาก Nightmare บอนนี่กับ Withered Freddy ผมคงต้องให้ Withered Freddy ผมนะในแง่ original และก็ความหลอน <laughs> ดีไซน์อาจจะน่ากลัวกว่าแต่ผมว่าไอ้นี่แม่งหลอน <laughs> เอาไหม ต่อไป Shadow Bonnie Withered Chica Chica โหพวก Withered นี่ผมชอบเยอะเนาะ Withered Bonnie โอ้โอ้ fuck Withered Bonnie นี่เองควรจะไปได้ไกลมากเลยนะถ้าไปเจอ Toy Chica เป็นหนึ่งในหุ่นที่ ผมปิ๊งมากที่สุดด้วยความเซ็กซี่ของโมเดล <laughs> แต่ Withered Bonnie แม่งหลอนมากเลยนะแล้วผมชอบดีไซน์ความเท่แม่งด้วย แต่ว่า Toy Chica Toy Chica <laughs> <laughs> Waifu ต้องไปต่อ ทำไมสองตัวนี้ไม่มาเจอกับสองตัวเมื่อกี้อยู่ว่าติกเป็ดจิกบอลเน็ตไนแมร์แมงเกิลไนแมร์แมงเกิลเทกว่าไหม ต่อไปอีกไนชิกาแจ็คโอแจ็คโอเทกว่าเยอะ Withered Foxy ได้ไหมครับเค้กโอเคลาก่อน Withered Foxy มา โอเค รอบที่3ครับผมนะ Withered Golden Freddy และเฟรดดี้อยู่ในภาคเดียวกันด้วยโหแม่ง ผมชอบ Withered Golden Freddy ตรงที่มันมีฉาก jump scare ที่แม่งมีแค่หัวหัวใหญ่ๆ แต่ Withered Freddy ผมก็ยัง Withered Freddy ว่ะ ไปได้เรื่อยๆโอเค แจ็คโอชิกากับไนท์มาริโอเน่ ความ original design น่าสนใจขอไนท์มาริโอเน่เอ็งมาลึกกว่าที่คิดนะเนี่ย <laughs> บอนนี่กับไนท์แมร์โอ้โหบอนนี่เจอบอสนะผมเนี่ย บอนนี่กับไนท์แมร์บอนนี่เพราะมันอยู่มานานกว่า original กว่า ไนท์แมร์โผล่มาแค่ภาคเดียว สปริงแท็บกับชิกะ ถ้าเป็น toy ชิกะจะต้องคิดเยอะแต่ว่าถ้าเป็นชิกะธรรมดาสปริงแท็บกินขาด Withered ชิกะกับเซอร์คัสเบบี้ ยังไงเบบี้ก็ยังมากกว่าเองชอบอยู่แต่ว่าเบบี้มากกว่าว่ะ เบบี้ก็ยังมานะโอเค แมงเกิลกับไนแมร์แฟตแบร์โอเคไนแมร์แฟตแบร์ต้องมาแล้วเทกว่า ไนแมร์แมงเกิลกับทอยชิกาโอเคผมนะมาได้เท่านี้แหละเองทอยชิกา let's go Shadow Freddy กับ Withered Foxy Withered Foxy โอเค เรามีค่อนข้างจะหลากหลายโอ้โหแม่งเอ้ยเบบี้ปะทะสปริงแถบฝากนี่คือรอบรองชนะเลิศแล้ว หรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่ก็เกือบลอง แต่ว่าเบบี้ดวลกับสปริงแท็บงี้ น่าเสียดายเบบี้แต่ว่าสปริงแท็บ ชนะไปได้ผมเนี่ย ต่อไป Withered Foxy กับ Nightmare Fredbear ในแง่ของดีไซน์ที่เห็นเนี่ยผมชอบ Nightmare Fredbear แม่งหล่อ โคตรเท่ Nightmare เน่กับ original บอนนี่โอเคบอนนี่มาแล้ว Withered Freddy Toy Chica Toy Chica โอ้โห โอเค นี่คือรอบรองของจริงครับผมนะ Nightmare Fredbear Toy Chica Toy Chica come on สปริงแท็บกับบอนนี่ มาได้เท่านี้ผมนะบอนนี่พอสปริงแท็บ win จากนั้นก็ รอบสุดท้ายครับผมนะ รู้อะไรไหมตอนแรกผมคิดว่าผมค่อนข้างที่จะ มั่นใจว่าใครชนะ แต่หลังจากที่ เราได้ดูการต่อสู้ที่ผ่านมาและดูเราได้รู้สัมผัสถึงความชอบที่แท้จริงที่อยู่ในใจผม <laughs> ตัวละครที่ผมชอบที่สุด ในการแข่งครั้งนี้ คือทอยชิกะ <laughs> เย้ โอเคผมนะสรุปก็คือทอยชิกะที่1สปริงแท็บที่2 <laughs> สปริงแท็บมันค่อนข้างจะสู้สบายอ่ะไม่ว่าเองจะเจอใครก็ไม่ต้องคิดมากแต่ทอยชิกานี่ฝ่าฟันอุปสรรคทำให้ผมรู้สึกชอบคนเธอขึ้นมามากเข้าไปอีกทอยชิกา original เซ็กซี่หุ่นนะผมเนี่ยเอาจริงถ้าเกิดว่า Security Breach มาจะยากกว่านี้เพราะว่าใน Security Breach ก็มีหุ่นเซ็กซี่อยู่บ้างแต่ว่า ทอยชิกามาเต็ม <laughs> โอเคผมนะใครชอบคลิปนี้เลยก็ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมจะเป็นผมนะถ้าเกิดใครอยากดูผมเล่นอะไรแบบนี้อีกกดไลค์กันเยอะผมนะผมทำซีรีส์นี้กับเรื่องไหนต่อก็ทิ้งกับคอมเมนต์ล่างได้สำหรับนี้ก็ก่อน goodbye หน่อย good night พิว